เนี่ยอาจารย์ลบป่าดอยเด็กมึงพิษนะไอ้เกลือกูนี่ไอ้ไป มาก็เปิดแล้ว รำคาญแม่เอ้ยแม่แล่งกันไม่รู้เรื่อง อย่าเตียวเล่ตีลังนะนั่งเอกในกุฏนะพอก็ตั้งห้าม เล่นในบูธอืม ตุบได้ไตเตียวเหลือเรื่องของพระศาสนาก็แม่เตียวหลบรู้ จำไว้นะก้องปนันตากิดีเล่อยู่เลยกิดีเบลือเลยก็ไม่ต้องมาอยู่ในวัด เข้าใจไหมพอไม่ชอบรำคาญ เออบรรดาโบลูกติดนี่ไม่เข้าใจได้สักที อ๋อในขนาดสนทนา ไอ้วาสีกาข้ามาไหว้ อาจารย์ นมัสการจะหลวงพ่อ อาจารย์พรลูกดาวเรื่อง ในขณะสนทนาเดสีกาข้ามาไว้ พรวิไตไล่วัน นี่จอมควันขมุลมอง ดูแลแม่เลือชีวิตเพียงลำพอง ขันวันน้องกราบหลวงตาจะเลอที่ท่าเลย
อาจารย์เจ้าคะ
ไปปลื้มมาเปลื้อโยม
คือดาวเรืองจะเอาดอกไม้มาถวายหลุมศพพ่อเจ้าค่ะ
พอดีลูกก็ความกตัญญูกตเวทิตา คือเครื่องไม้ของคนดี
ค่ะ
เหตุถึงแม่เธอใบดีลูก
ค่ะ
หลังจากพ่อเธอเสียชีวิต พ่อก็สงสาร ใหญ่เตือนลูกนะ
ค่ะ ตอนนี้ลำบากมากจะหลวงพ่อ
โอ้ เดี๋ยวถึงแม่เธอนี่ได้พ่อเอิญแล้วลูก อัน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  มันจะได้กัน กูตามในต้านาเตโบเรามันไปพงซาตอนไหนไอ้คู่มือ ช่วยคนบ้านเดียวกันเลยว่า ปลาตันจะไม่เว้ย
ตอนนี้แม่มีแฟนใหม่แล้วจะยาย
พอนี้เตอได้พอเลี้ยงเลยลูก
ค่ะ
ทำงานดีไหม
ไม่ ลูกต้องทำงานหาเงินทุกวัน ต้องไปหาผักมาขายลูกลำบากมากจะหลวงตา
แม่เอ้ยแม่ลำบากลูก
ติดเหล้างอมแงมเล่นแต่การพนัน ไม่ทำอะไรเลยจะหลวงพ่อ
เป็นบาปเป็นกรรม เป็นเวร ตูดแต่หลังบ้าน พอนี้ตูดเป็นบาปเป็นเวรเวลาห้องไม่เหลือก เอ้เหนื่อยคนที่ตูดเวรกรรมเวลาห้องไม่เหลือกไม่ได้
วันนี้หนูจะมาที่นี่ก็เลยเอาดอกไม้มาถวายหลุมศพพ่อทุกวันพระจะหลวงพ่อ
ก็ดีลูกความกตัญญูนะ
ค่ะ
น่าสงสารเว้ย พ่อ พ่อ จอยห้องลูกไปไหม ห้องลูกไปไหม โอ้แม่เลี้ยงคนด้วย แม่ปั้นปลากันเร็วไม่ใจวีแดงตี เกรงใจเจ้าน้องมั่งนะว่า เจ้าน้องยืนอยู่นี่ แหมรำการ
วันนี้น้องจะเดินทางเดี๋ยวนี้จ้ะ เอ่อพี่พี่ชาม
ครับ นอนไปไหนไม่ทราบ
ต้องจะพาดอกไม้ไปถวายหลุมศพพ่อ
เฮ้ยพอดีปีพาดอกไม้ไปไหว้ลุ่มสมปอกัน กูไปตายโอ่งตี มาตะไหว้แล้วกูละ มากับกูตำได้ตายต่อเดียวแล้วกว้างต่อเดียวได้ไหว้กันต่อเดียว
ไปเป็นเพื่อนน้องหน่อยนะ
น้องไปพระได้ปีตาม
ค่ะ เอ่อท่านอาจารย์ค่ะหนูกราบนมัสการลาจ้ะ
เออไปลูกไปไป
อุ้ย ใครเดินมาชนฉันทำไม ซุ่มซ่ามไม่ดูตาม้าตาเรือเลยทำไม
ขอโทษครับคุณผมไม่เห็นจริง
บ้าจริงๆเลย
ๆใครมาที่นี่ ก็อยู่ มาตาเด้ซาลาเด้ โอ้ยท่านอาจารย์ใครอยู่บ้างที่วัดนี้มามา แค่นมัสการครับหลวงพ่อเออเจริญพรโยมเจอได้มาแต่น้อย โยมเป็นน้อยมาแต่ก้อย อะไรควรแล้วอาจารย์นี่ โยมเป็นก้อยมาแต่น้อยลูกผมชื่อนายกฤษเดินทางเอ่อหางานทำครับบัดนี้ลำบากมากอาจารย์ขอมาพึ่งพักที่นี่ก่อนได้ไหมสักคืนพรุ่งนี้จะเดินทางต่อมากี่คนมาสามคนครับอ่าได้ไม่ปลื้มปักเตวัดวัดเป็นข้องรวดรวมเคยปักก็ได้ เรียกเมื่อกี้ผู้หญิงคนนั้นใครครับท่านอาจารย์ผมเดินไปชนเธอเธอร้องโวยวายใหญ่เลยมันมากโกรธไหม